ค่ะพี่น้องคลิปนี้เนาะค่ะอ้อยจะพามาชมบ้านทรงโมเดิร์นนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะสร้างเพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่เนาะค่ะเนาะคลิปนี้นะคะอ้อยจะพามาชมเพื่อเป็นแนวทางให้กับพี่น้องเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะมาสอบถามกับสร้างนะคะ เกี่ยวกับรายละเอียดของบ้านเนาะค่ะ หน้าขาบ้านหลังนี้มีความกว้างหลายปานใดคะนะ
ความกว้าง9 เมตร
กว้างเก่าเนาะค่ะเนาะบ้านนี้ด้านข้างนี่คะยาวเท่าใดคะ
ยาว14ครับ
ยาว14 เมตรเนาะค่ะเนาะเป็นทรงโมเดิร์นเนาะค่ะ
ครับ ครับ
หลังคากะมีสองผากเนาะค่ะเสาทั้งเบิดมีจักต้นค่ะนะ
ครับ เสาทั้งหมดมี15ต้น
15ต้นเนาะค่ะเป็นเสาแบบใดคะ
ครับ เป็นเสาเหล็กกำมะไนหนาหา
อ๋อเป็น
ทั้งหมด
เสาเหล็กกาวาไนนะคะ พี่น้องหนาหาเด้อค่ะเด้อเสาด้านหน้านี้ด้านหน้าสุดนะคะ ตรงสองเสานี่สามเสานี่มีความสูงเท่าใดคะด้านหน้าสุด
ไอ้ ด้านหน้านี่คือเสาหมุก3ต้นนี่
ค่ะ
ความสูงเขาสิอยู่ เท่าไรก็3 เมตร 55
3 เมตร 55 นะคะบานี้
ครับ เท่ากับไอ้ด้านหลังสุด
ค่ะ บานี้เสาถัดมาเดี๋ยวคะเสาต้นแรกนะคะของตัวบ้าน
เสาต้นแรกนี่4 เมตร 80
4 เมตร 80เสาถัดไปเดี๋ยวคะ
เสาถัดไปเนี่ยลดลงไปอีก10 เส้นเหลือ4 เมตร 70
ค่ะ แล้วก็เสาถัดไปอีกต้นหนึ่งเนี่ยค่ะ
เหลือ4 เมตร 60
4 เมตร 60แล้วต้นสุดท้ายเดี๋ยวค่ะ
ต้นสุดท้ายลดแค่5 เส้นเพราะเจ้าของบ้านเพิ่นบ่ต้องการให้มันเสิร์ช
ค่ะ ค่ะ
มาก
ค่ะ
ก็เหลือ ตัวใดก็เหลือ4 เมตร 55
ค่ะ
ครับ
พื้นก็ยกขึ้น80เซนเนาะค่ะจากพื้นดินมานี่
80 เส้น
ที่ยกพื้นขึ้นนะคะมานี่ก็เป็นการก่ออิฐเนาะค่ะเนาะ
ก็อิฐบล็อกคู
อ๋อก่ออิฐบล็อกคูนะคะบ้านนี้บ้านหลังนี้นี่ใส่งบประมาณไปหลายปานใดคะตอนนี้
ไอตอนนี้เจ้าของบ้านเพิ่นซื้อของมา
เฉพาะค่าวัสดุเด้อค่ะเด้อ
เพิ่
เบิดปานหลายปานใดนะคะ
นซื้อของมาน่ะหมด230,000 230,000นี่ตอนนี้เพิ่นขาดแต่
นี่เนาะค่ะ
กระเบื้องกับเทพื้น
230,000นี่ก็คือขาแต่กระเบื้องกับเทพื้นนะคะ ก็คือตอน
ขาดแต่กระเบื้องปูพื้นแต่ว่าพวกสีพวกฝ้าพวกหยังเพิ่นซื้อมาครบหมดแล้วกับเทพื้น
ค่ะ ขาแต่กระเบื้องกับเทพื้นเนาะค่ะเนาะ
เพราะ
ฝังเสาลงไปเลิกปานใดค่ะ จากพื้นดิน
ไอ เสา ลงไปพื้นดินนี่70
70เซนเนาะค่ะเนาะค่ะ บ้านหลังนี้สิเฮ็ดเป็นเจ้าของนอนค่ะนี่
เพิ่นเฮ็ดเป็น3ห้องนอน
3ห้องนอนนะคะ
นี่คือห้องที่หนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ฝั่งนั้น2ห้อง
อ๋อ
แล้วก็ตัวนี้สิเป็นห้องครัวตัวนั้นเป็นห้องน้ำ
ค่ะ ค่ะ3ห้องนอน1ห้องครัว1ห้องน้ำนะคะในตัวบ้านหลังนี้เนาะค่ะเนาะกะหลังคาก็เป็นสันไทยนะคะพี่น้อง
ครับ ครับ
เป็นหลังคาสันไทยแบบนี้เลยนะคะ ความหนาของหลังคานี่หลายปานใดคะนี่หนาคักบ่คะ
ไอ้ความหนาของราคา เพิ่นเอา ตัวไหนเนาะ เอาแบบกลาง
เอาขนาดกลางเนาะค่ะเนาะตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการก่ออิฐนะคะ พี่น้องคันบ้านหลังนึงนี่สร้างโดนปานใดคะจังแล้วนะ
ไอ้ตัวนี้เริ่มเฮ็ดมาแต่วันที่8จนถึงโอ้เริ่มเฮ็ดมาวันที่18
18เนาะค่ะเนาะ
จนถึงมื้อนี้ก็
เดือนหนึ่งมั้คะ
เดือนหนึ่งแหละ
ค่ะมานี่ตรงนี้ก็มีประตูนะคะ เปิดออกไปบริเวณด้านนอกเนาะค่ะนอกความสูงของประตูก็ประมาณ2
อ่า
เมตรนะคะ พี่น้องวงกบก็จะเป็น
82 เมตร
วงกบใหม่นะคะ แล้วก็หน้าต่างนะคะหน้าต่างความกว้างก็ประมาณ เมตรหนึ่งมั้คะ
เมตรหนึ่งครับ
ค่ะหน้าต่างมีความกว้างเมตรหนึ่งนะคะ ความสูงกับเมตรหนึ่งนะคะ เป็นหน้าต่างบานสำเร็จรูปบานกระจกแบบนี้เลยนะคะ พี่น้องก็ใส่หน้าต่างหลายบานอยู่เนาะค่ะเนาะบานละจักบาทคะนี่หน้าแบบนี้
ไอ้ เพิ่นเอาพร้อมมุงลวดน่ะมันไอ้1,600
1,600นะคะพี่น้องหน้าต่างแบบนี้บานละ1,600นะคะ
ครับ อ่า
นี่เนาะค่ะนอกบริเวณด้านในนะคะก็กว้างขวางนะคะบ้านหลังนี้เพิ่นจะบริต่อดังขึ้นนะคะ ก็คือจะเป็นเสาเหล็กสำเร็จเลยนะคะ พี่น้องก็ ลดระดับเอาเนาะค่ะเนาะตามความสูงนะคะ ของแต่ละเสานะคะ เสาก็เป็นเสาขนาดหนาเลยนะคะ ด้านหน้าก็จะมีหน้าต่างอยู่หนึ่งบานนะคะพี่น้องเพิ่นจะเฮ็ดประตูเป็นแบบใดคะนี่
หนึ่งบาน เพิ่นเฮ็ดประตูปีเนียมประตูเลื่อนนั่นแหละครับ
ประตู อ๋อประตูบานเลื่อนนะคะ บานใหญ่เลยเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นจะเอากว้าง
ค่ะ
2 เมตร 20สูง2 เมตร
อ๋อค่ะอันนี้ก็ตรงด้านหน้านี่ก็จะมีระเบียงแม่นบ่คะ
ครับ
มีระเบียงนะคะ พี่น้อง ก็ยกพื้นขึ้นสูง80 เซนนะคะ จากพื้นดินเนาะค่ะเนาะเป็นทรงโมเดิร์นนะคะ ประมาณนี้เลย นะคะ พามาชมนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการสร้างบ้านเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะอีกทางด้านหนึ่งนะคะ ด้านบนนั่นที่ข้างบนนะคะ เป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ดแม่นบ่คะ
แม่น
ค่ะ ค่ะข้างบนนะที่เพิ่นติดนะคะ เป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ดเนาะค่ะเนาะ ใส่เวลาบาง เดือนหนึ่งนะคะ พี่น้อง
คือไอ้ไม้ระแนงที่ต้องหุ้มเสาเหล็กพื้นภายนอกน่ะนะ
อ๋อ
อ่า
ตรงนี้คือไม้ระแนงนะคะ หุ้มเสาเหล็กภายนอกเนาะค่ะเนาะ
อ่า อ่า หุ้มเพื่อบ่ให้ไอ้ถูกน้ำถูกอันนี้เพิ่นนี่
ค่ะ นี่คือด้านหลังนะคะ
ต้อง หุ้มแบบนี้
หลังคาที่ยื่นออกมาด้านข้างนี่ก็ว่างบ่ถึงเมตรเนาะค่ะเนาะ
บ่90ครับ
90 เซนนะคะ
อ่า
พี่น้องประมาณนี้นะคะ ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะอ้อยก็ต้องขอบคุณหน้าเจ้าของบ้านนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่น้องด้วยค่ะที่เขามาติดตามรับชมคลิปนะคะอ้อยก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นแนวทางให้กับพี่น้องได้เนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะอ้อยก็ต้องขอลาไปก่อนจังไดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อยได้เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ